ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปที่หมู่บ้านวิเศษสุขนคร ซ้ายมือนี้เป็นบุญถาวรพระราม2นะครับ บุญถาวรพระรามเลยบุญถาวรพระราม2ไป ก็จะเจอ เลยมา หน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ ประมาณสัก700-800 เมตรนะครับ ซอยพันท้ายนรสิงห์ก็จะอยู่ซ้ายมือ ซอยพันท้ายนรสิงห์ก็จะอยู่ซ้ายมือ เลยบุญถาวรมาก็จะเราจะเห็นหมู่บ้านเดอะแกรนนะครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับหมู่บ้านเดอะแกรน ครับหมู่บ้านเดอะแกรนเดอะแกรนพระราม2นะครับ เลยหมู่บ้านเดอะแกรนมาก็จะเป็นซอยพันท้ายนรสิงห์นะครับอันนี้เราอยู่ฝั่งขาออกนะครับ ตรงนี้เลยนะครับหมู่บ้านที่เราจะไปคือหมู่บ้านวิเศษสุขนครนะครับเลี้ยวซ้ายตรงซอยพันท้ายนี้เลย ตรงไปประมาณสัก1 กิโลนะครับประมาณนี้นะครับ900 เมตรหรือ1 กิโล พอเราเข้ามาในซอยพันท้ายประมาณสัก800-900 เมตรแล้วนะครับเราจะเจอสะพานสูง พอเจอสะพานสูง พอลงสะพานให้เลี้ยวซ้ายเป็นสามแยกนะครับ เลี้ยวซ้ายไปจะทะลุแสมดำนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปเราเลี้ยวซ้ายไปประมาณ300 เมตรหมู่บ้านอยู่ขวามือนะครับ ให้เราเลี้ยวตรงนี้เลยเลี้ยวซ้ายตรงข้างหน้านี้เลยนะครับ เลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ส่วนมากก็เป็นตลาดนะข้างทางนะครับ มีร้านทองมีโลตัสมีท็อป มีเซเว่น ก็มีหลากหลายนะครับเลี้ยวซ้ายมาหน่อยหนึ่งประมาณสัก300 เมตรเราก็จะเลี้ยวขวาแล้วครับ เลยโลตัสได้ไปก็จะเลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านแล้ว เลยโลตัสไปนิดหนึ่งนะเราจะเลี้ยวขวาอย่างที่บอกว่าเส้นนี้ตรงไปทะลุแสมดำแสมดำก็ทะลุออก บางกะดีนะครับ ทะลุออกได้ตลอดเลยนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ มีชื่อหมู่บ้านอยู่นะครับหมู่บ้านวิเศษสุข เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ก็จะเป็น มีป้ายบอกว่าหมู่บ้านวิเศษสุขหมู่บ้านนี้ก็มีของกินเยอะนะครับเซเว่นมี2เซเว่นเลยเป็นหมู่บ้านใหญ่ เซเว่นมี2เซเว่นมีร้านค้ามีแม่ค้าขายของนะครับมีสถานีตำรวจชุมชน นะครับตรงนี้สถานีตำรวจชุมชนตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีแม่ค้ามีของกินตอนเช้าตอนเย็น ครับ หาของกินง่ายนะครับ ตรงไปตรงนี้จะเป็นโซนของทาวน์เฮาส์นะครับ ตรงนี้เป็นโซนของทาวน์เฮาส์ เราจะเข้าไปที่โซนบ้านเดี่ยวนะครับ ตรงไปอีกหน่อยหนึ่ง พอเราเข้ามานะครับ บ้านของเราก็จะอยู่ขวามือซอย 30 นี่เลยนะครับซอยถนนเมนก็กว้างนะ นี่เลยครับซอย 30 เข้าไปในซอย 30 ตรงไปหลังที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 หลังที่ 5 นะครับ นี่เลยขวามือหลังที่ 5 หลังนี้เลยนะครับ หลังนี้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม บ้านมือสองช่องบ้านมือสอง by ไพวันนะครับ มาอีกแล้วนะครับ มาคราวนี้นะครับ บ้านของเราตกแต่งเสร็จ 100% แล้วนะครับ บ้านของเราตกแต่งเสร็จ 100% แล้วนะครับ มาวันนี้วันที่ 29 ใช่ไหมวันที่ 29 เดือน 1 นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมข้างในนะครับ บ้านที่ผมตกแต่งเสร็จ 100% แล้ว จะประมาณไหน บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับ 4 ห้องนอน นะครับทำเป็น 5 ห้องนอนได้นะครับ ผมทำให้ฟรีนะครับถ้าท่านผู้ชมจะเอา 5 ห้องนอนนะครับ ข้างล่างได้อีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ผมทำให้ฟรีนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ อยู่ในหมู่บ้านวิเศษสุขนคร เฟส 1 โครงการ 19 นะครับ บ้านอยู่ในซอย 30 หลังที่ 5 เข้ามาในซอย 30 หลังที่ 5 อยู่ซ้ายมือนะครับ บ้านหลังนี้ผมตกแต่งเสร็จ 100% แล้วสวยงามมากนะครับ บ้านหลังนี้หมู่บ้านวิเศษสุข เข้าได้หลายทางนะครับ เมื่อกี้ผมเข้าทางซอยพันท้ายนรสิงห์นะครับ หรือจะเข้าทางแสมดำก็ได้ หรือจะเข้าทางซอยบางกะดีก็ได้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เข้าได้หลายทางนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ หมู่บ้านเดอะแกรนด์หมู่บ้านเดอะแกรนด์พระราม 2อยู่ใกล้ๆกับบุญถาวรพระราม 2นะครับ ไม่ไกลนะครับ อยู่ฝั่งขาออกนะครับ บ้านหลังนี้อยู่ฝั่งขาออกนะครับ บ้าน ในหมู่บ้านของเราก็จะมีของกินมีเซเว่นมีอะไรมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมข้างในนะครับว่าข้างในจะ ตกแต่งยังไง สำหรับบ้านหลังนี้ โดยทำรั้วขึ้นมาใหม่นะครับ ปูเทและปูกระเบื้องด้านหน้า ตรงนี้ปูกระเบื้องใหม่นะครับ ปรับเทและปูกระเบื้องใหม่ ประตูโรงจอดรถทำใหม่ นะครับ หลังคา โรงจอดรถทำใหม่เป็นทรงโมเดิร์นเป็นเหล็กถักทั้งข้างสองข้างแล้วก็ด้านหน้า เป็นระบบรางซ่อน แผ่นเป็นแผ่นแมกนีชีตบุด้วย PU ท้องขาว 1 นิ้วนะครับ สวยงาม พอผมเดินเข้ามาข้างในนะครับตรงนี้จอดรถได้1คันนะครับ แต่ว่าถ้ารถไม่ยาวมากตรงนี้ต่อได้อีกคันหนึ่งนะครับต่อได้อีกคันหนึ่ง ตรงนี้ก็ได้อีกคันหนึ่งถ้าเป็นรถเก๋งที่ 1,500 ซีซีพวก นิสสันมาร์ชอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ต่อมาตรงนี้ก็ได้หรือทำเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์หรือเป็นที่ตั้งโต๊ะหินอ่อนนั่งจิบกาแฟตอนเช้าตอนเย็นนั่งคุยกันนะครับสองส่วนบริเวณนี้ พอมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ยังเป็นพื้นที่สีเขียวอยู่นะครับฝั่งนี้เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ไม่ได้เทสีแพ็คนะครับก็ลูกค้าก็สามารถปลูกผักสวนครัวปลูกต้นไม้ปลูก ได้ทุกอย่างนะครับซื้อกระถงกระถางมาวางได้หมดตรงนี้เราก็ยังเป็นพื้นดินอยู่เหมือนกันผมโรยหินไว้ให้นะครับโรยหินไว้ให้ยังไม่ได้เทซีแพคเพราะนั้นถ้าท่านอยากแต่งสวนหินหรือว่าอยาก ปลูก ไม้ให้เยอะกว่านี้ปลูกต้นไม้ให้เยอะกว่านี้ก็เอาหินออกนะครับก็ปลูกได้เลยส่วนเรื่องไฟเราก็ติดไฟกิ่งให้รอบบ้านเลยนะครับประดับไฟกิ่งให้รอบบ้านเลยพอจอดรถแล้วสามารถเข้าตรงนี้ได้นะครับเพราะว่ามีประตู ตรงนี้มีประตูนะครับมีประตูเข้าปุ๊บนะครับเหล็กดัดเราก็ทำให้เรียบร้อยนะครับหน้าต่างก็เปลี่ยนเป็นมิเนียมเฟรมขาว ทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับชั้นล่าง เห็นนะเราทางเราก็จะ ติดไฟกิ่งประดับให้ท่านผู้ชมได้มีความสว่างตอนกลางคืนนะครับ ประตูตรงนี้เดิมก็เป็นไม้นะครับผมก็เปลี่ยนเป็นประตูมิเนียมอลูมิเนียมเป็นเฟรมขาวเรียบร้อยส่วนด้านข้าง บริเวณนี้เดิมก็จะเป็นพื้นดินนะครับผมก็เทซีแพคแล้วปูกระเบื้องให้รอบบ้านเลยนะครับประโยชน์ใช้สอยจะมากนะครับถ้าเป็นพื้นดินบางทีมองดูแล้วก็ไม่สะอาดแรกๆก็สวยแล้วแต่นานๆไปก็จะสกปรกนะครับ สีเราก็ทาให้ใหม่นะครับขาวตัดเทาทรงโมเดิร์นสวยงามนะครับสวยงาม มาตากล้อง มาดูข้างในกัน ผมเข้ามาข้างในขอถอดรองเท้าหน่อยพื้นขาว นะครับสำหรับภายในทางเราก็ปูกระเบื้องให้ท่านเรียบร้อยแล้วเดิมๆตรงนี้มันจะเป็นพื้นหินแกรนิตนะครับเป็นแผ่นเล็กๆสมัยก่อนนะ ทางเราก็เลยเปลี่ยนเป็นกระเบื้อง60 x 60เป็นลายแรนดอมลายหินอ่อนแรนดอมให้เรียบร้อยนะครับ ปูออกมาแล้วก็จะดู เห็นไหมฮะปูออกมาแล้วก็ดูสว่างดูสะอาดหูสะอาดตานะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับ จริงๆข้างบนมี4ห้องนอนนะครับข้างบนแต่ว่าทางเราก็จะแถมห้องนอนตรงนี้ให้ถ้า ท่านต้องการนะครับถ้าท่านที่มาซื้อท่านผู้ชมต้องการผมจะแถมผมจะกั้นให้แล้วใส่ประตูใส่หน้าต่างให้นะครับหรือ ตรงนี้ก็ทำเป็น ที่วางโต๊ะทานข้าวนะครับวางโต๊ะทานข้าวหรือถ้าไม่มีอะไรเลยก็ วางตู้เย็นวางโซฟาตรงนี้ได้นะครับนะ พามาดูห้องครัวสักนิดหนึ่งนะครับดูห้องครัวก่อนมีห้องเก็บของ ห้องเก็บของ ก็ถือว่าใหญ่นะปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูห้องครัวห้องครัวของเรา เป็นไงบ้างครับสวยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับพื้นปูด้วยกระเบื้อง60ผนังเราปูด้วยกระเบื้อง30 x 60เงาวับเลยนะครับเป็นลายแรนดอมนะครับ หน้าเคาน์เตอร์ ปูด้วยกระเบื้อง60 x 120สีดำ ตัดด้วยสีขาวแล้วก็มาแต่งด้วยสีดำเป็นลายอิฐ นะครับเป็นลายอิฐ ทุกหลังผมก็จะประมาณอย่างนี้ทำไมผมไม่เอาดำมาชนกับตัวนี้ ผมว่ามันดูมืดไปนะครับดำชนดำ ดูมืดไปก็เลยเอาขาวมาตัดซะหน่อยหรือถ้าท่านผู้ชมอยากได้นะครับหลังต่อไปอยากได้ขาวมาอยากได้ดำมาชนดำก็ได้นะครับตรงนี้ก็เราก็จะใส่เหล็กดัดตรงนี้จะมีมุ้งลวดให้อยู่นะครับแต่ว่าช่างมุ้งลวดยังไม่ได้ใส่นะครับเห็นไหมครับฝ้าทำใหม่ ไฟเราก็ติดประดับให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับสวยงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องน้ำ ห้องน้ำของเราข้างล่างก็ถือว่าห้องใหญ่นะครับถือว่าห้องใหญ่ตากล้อง ก็ทุกหลังนะครับเราก็จะปูกระเบื้องจากพื้นชนฝ้าของเราเป็นกระเบื้องไซส์60นะครับปูออกมาแล้วสวยงาม สีขาวแล้วก็ตัดด้วยกระเบื้องสีดำนะครับสุขภัณฑ์ของเราก็เป็นยี่ห้อกระหลัด นะครับ สวยงามนะครับพอเสร็จจากตรงนี้แล้วผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูข้างบน นะครับเอาดูเรื่องบันไดก่อนตรงนี้ก็จะปูเป็นกระเบื้องยางนะครับปูเรียบร้อยแล้ว มาขึ้นมาข้างบน ผมพาทุกท่านขึ้นมาดูข้างบนนะครับพอมาขึ้นมาชั้น2ปุ๊บสิ่งที่เห็นแรกคือกระเบื้อง พื้นเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นกระเบื้องยางนะครับพื้นทุกห้องเลยนะครับเปลี่ยนเป็นกระเบื้องยางลายไม้ นะครับไฟ ทุกหลอดเราก็เปลี่ยนใหม่ ก็เพิ่มเติมคือไฟตรงช่องบันไดนะครับก็จะดูสวยงาม เดี๋ยวผมพา ท่านผู้ชมดูเป็นห้องเอาห้องด้านหลัง ห้องด้านหลัง ก็ถือว่าห้องใหญ่นะครับ วางเตียง6ฟุตได้สบายนะครับมีเหล็กดัด มุ้งลวดครบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องที่สอง มาห้องที่สองก็ห้องใหญ่นะครับวางเตียง6ฟุตได้ห้องใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับมีเหล็กดัด มีหน้าต่าง มีเหล็กดัดเรียบร้อยนะครับมีเหล็กดัดอย่างนี้เรา จะใส่มุ้งลวดอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่นะครับเราจะใส่มุ้งลวดอยู่ไปดูห้องที่สาม ห้องที่สามเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในบ้านหลังนี้นะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดก็ ใส่เตียง6ฟุตห้องนี้น่าจะเป็นเหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะ ห้องนี้นะครับแล้วเป็นห้องอยู่ที่อยู่หน้าบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เหล็กดัดมีพร้อมนะครับ เปิดออกมาอู้ เย็นเลยตากล้อง ห้องที่สี่ ห้องที่สี่นะครับก็เป็นห้องที่วางเตียง6ฟุตได้สบายๆเหมือนกันครับมีหน้าต่าง2ช่องมีเหล็กดัดมีมุ้งลวด เดี๋ยวผมพาตากล้องพาไปดูห้องน้ำเลยนะครับ ห้องน้ำข้างบนก็เป็นห้องน้ำที่ใหญ่กว่าห้องน้ำข้างล่างพอสมควรนะครับสวยงามเหมือนเดิมนะครับปูกระเบื้องพื้นชนฝ้า แต่ ห้องนี้เราเป็นใช้เป็นกระเบื้องไซส์30 x 60นะครับตัดด้วยสีดำสุขภัณฑ์ก็เป็นยี่ห้อ กระหลัดนะครับสุขภัณฑ์ก็เป็นกระหลัดปูจากพื้นชนฝ้าตรงฝักบัวเราก็ ตัดสีด้วยกระเบื้องสีเทานิดนึง นะครับประตูพวกนี้เปลี่ยนใหม่สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่อ่างล้างหน้าเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างใหม่หมดนะครับสำหรับบ้านหลังนี้มาออกมาข้างนอกนิดนึงนะ เดี๋ยวก็จะสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ผมชวนอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์เอ้ยไม่ใช่ทาวน์เฮาส์เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นนะครับเนื้อที่50ตารางวานะครับอยู่หมู่บ้านวิเศษสุขนคร หมู่บ้านวิเศษสุขนครเข้าเส้น ซอยพันท้ายนรสิงห์ก็จะใกล้นะครับตรงนี้ขึ้นอยู่ตำบลในเมืองนะครับจังหวัดสมุทรสาคร แต่ว่าอยู่ฝั่งขาออกนะครับเลยบุญถาวร พระราม2มาหน่อยหนึ่งแล้วก็เจอหมู่บ้านเดอะแกรน เลี้ยวซ้ายตรง ซอยวัดพันท้ายเลยนะครับหรือจะเข้าแสมดำก็ได้ หรือจะเข้า บางกะดีก็ได้นะครับเข้าออกได้หลายทางนะครับเนื้อที่50ตารางวา4ห้องนอนแต่ผมจะขายเป็น5ห้องนอนนะครับคือข้างล่างผมจะทำห้องนอนให้ฟรีขอให้ท่านบอกนะครับแต่ท่านบอกไม่เอาอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับผมขาย5ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ2ห้องน้ำเนื้อที่50ตารางวาจอดรถในบ้านได้2คันหน้าบ้านได้2คัน นะครับอยู่ในซอย30เข้ามาในซอย30หลังที่5อยู่ซ้ายมือนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ผมเปิดขายที่3,800,000 บาทนะครับรวมตกแต่งใหม่ทั้งหลังแล้วนะครับทุกอย่างทำใหม่หมดนะครับสีก็เป็นสีอะคริลิกกึ่งเงานะครับสีที่มันเช็ดล้างได้นะครับเป็นสีอะคริลิกกึ่งเงาอย่างดีเลยนะครับสีออกนวลๆไข่ไก่นิดนึงนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ ก่อนจบคลิปนะครับผม ขอฝากท่านผู้ชมนิดนึงนะครับเพื่อนๆและ FC และลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ฝากกดหัวใจกดแชร์กดไลค์เพื่อให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆคลิปอื่นๆหลังอื่นๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรท่านก็เอาแนวทางการตกแต่งไปประยุกต์ไปปรับปรุงกับบ้านท่านก็ได้หรือท่านอยากให้เราไปตกแต่งให้ก็ติดต่อเรามาได้นะครับตามเบอร์ใต้คลิปที่เราให้ไปนะครับโอเควันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ